ก็สวัสดีและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cinematic War Movie ครับ วันนี้คุณอยู่กับ Panzer 4J ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cinematic War Movie อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าPanzer 4J นะครับ ก็ผมได้ทำการเล่น Panzer 4H ไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของตระกูล Panzer ก็ไปหาดูได้ในช่องนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเจ้าตัว Panzer 4J ครับ ซึ่งสเปคของเจ้า Panzer 4J กับ Panzer 4H เนี่ยมันคล้ายกันนะครับ เพียงแต่ว่าเจ้า Panzer 4J มันจะ เคลื่อนที่แล้วก็มีความคล่องแคล่วในหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่ช้ากว่าเจ้า Panzer 4H คือง่าย ๆ เลย Panzer 4H ที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะมีความคล่องแคล่วว่องไวกว่า แต่สเปคอย่างอื่นก็ เหมือนกันครับคล้าย ๆ กัน ทั้งปืนทั้งเกราะก็ไม่ต่างกันมากครับ แล้วก็เจ้า Panzer 4J เนี่ยมันจะมี ความเล็กกว่านะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ Panzer 4H มันใส่เกราะข้างด้วยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะเทียบรถให้ดูเลยครับนี่ครับ คือความรู้สึกผมเนี่ยมันดูมีความใหญ่ นะครับสำหรับเจ้า Panzer 4H เนี่ยถ้ามองจากด้านข้างมันดูเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆเลย แต่กลับกันครับเนี่ยเจ้า Panzer 4J มันจะดูแบบเล็กลงมา เนี่ยเห็นไหม นะ คือผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ Panzer 4J มันจะ มีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัว Panzer CF2 ในเรท 3.3 นี่ <coughs> ลักษณะมันจะคล้ายๆกันแบบนี้ โอเค ก็เอาเป็นว่า ด้วยความที่มันมีลักษณะที่เล็กกว่านะครับ ก็ถึงแม้ว่ามันจะเคลื่อนที่ช้าแต่ว่ารถมันเล็กมันก็ทำให้เราโดนยิงจุดตายได้ค่อนข้างยากครับ ก็เดี๋ยวไปดูgameplay ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับไปครับ โอเคครับในตาแรกของเราครับ โอเคเป็นด่านที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็มี cap point แค่จุดเดียวเท่านั้น ก็เดี๋ยวผมจะลุยไปตรงๆนี่แหละ ไปวัดกันเลย ก็ผมเคยเล่นเจ้า Panzer 4H ไปแล้วนะครับเป็นตัวรุ่นท็อปของมันเลยแต่ผมมองว่า มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะข้อดีของเจ้า Panzer 4H เนี่ยคือป้อมหรือว่าการเคลื่อนไหวอะไรของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างทำได้เร็วแต่สำหรับ Panzer 4J คันนี้เนี่ยที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ยนะมันทำได้ค่อนข้างช้ากว่ามันพูดง่ายๆคือมันเคลื่อนที่แล้วก็มันหมุนป้อมช้า การงัดปืนขึ้นลงมันก็ช้ากว่าเจ้าตัว Panzer 4H แต่ข้อดีของมันเลยก็คือรถมันเล็กกว่าครับ รถมันเล็กกว่าทีนี้เนี่ยการยิงจุดตายของเราเนี่ยมันก็ทำได้ยากครับแล้วก็เจ้า Panzer 4H น่ะไม่รู้ว่าเป็นที่ผมใส่เกราะเสริมเข้าไปด้านข้างด้วยหรือเปล่านะมันเลยทำให้รถมันดูใหญ่แต่ในความรู้สึกผมนะถ้าเกิดไม่ใส่มันก็ใหญ่อยู่ดีอะ แล้วเจ้าตัว Panzer 4J เนี่ยอารมณ์มันเหมือนพวก Panzer F2 พวกเนี้ย โอเคจุดปะทะแล้วครับ มัวแต่โม้ครับข้างหน้า โอเคตัวแตก ที่34ครับ แล้วก็อำนาจในการทำลายของมันไม่ต่างจากเจ้าตัว Panzer 4H นะครับ อยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวผมขอวัดระยะก่อน ตรงนี้ใช่ไหมเหลื่อมๆโผล่ออกมาโอเคอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง มาเดอร์ นี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมชอบเล่นเหมือนกันโอเคผมปล่อย smoke แล้วผมจะ ไป ยิงเขาด้านข้างครับ โอเคปล่อย smoke อ้อมไปยิงด้านข้างครับแฟง มันอยู่ใน Battle Rating เท่ากันนะถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับเจ้า Panzer 4J ผมได้ยินเสียงรถครับข้างหน้า ควัน อยู่ตรงไหนเอ่ยได้ยินเสียงครับโอเคพูม่าซ้าย โอเคสปอตแล้วครับโดนยิงอยู่ โอเคน่าจะตายแล้วครับไฟขึ้นแล้ว ไฟไหม้ไปแล้วครับ ได้ยินเสียงอยู่ทางขวาด้วยครับ ต้องค่อยๆ snap ครับ ตรงนี้เป็นจุดปะทะครับ ซึ่งเขาน่าจะไหลกันมาเยอะ เคมีเครื่องบินมาด้วยครับ ผมยังระแวงข้างหน้าอยู่ไม่รู้ว่าจะมีตัวมาเพิ่มอีกหรือเปล่า เฮ้ย อาฮะเจอแล้วครับ น่าจะเป็น KV เห็นหัว โอเค เห็นแล้ว โอ้โห มุมยิงไม่ได้ หินตรงข้างหน้านี้มันบัง แล้วเขาอยู่กับอีมิว ต้องถอยครับ ช่วยอีมิวก่อน เรียบร้อย T34 อีกหนึ่งตัว ทำไมผมเห็นเป็น KV วะ โอเค ข้างหน้า ตรงไหนวะ โอเค ตายครับ เพื่อนเราเก็บไปละ เฮ้ย โอเค มาร์กเหลืองไว้ก่อน โอ้โห ฉลับ KV ของจริงอันนี้ โอเค บนเขา เอฟเฟกต์อลังการจัด อัปเดตมาใหม่ อัปเดตกราฟิกมาแบบอลังการเลย อันนั้นใช่ไหมวะ โอเค ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นซ่าครับ เสียงอยู่เต็มเลยนะ โอเค บนเนิน โอ้ KV ระยะมันค่อนข้างไกลครับ ผมต้อง mark เหลืองไว้ก่อน เดี๋ยวหาไม่เจอ เรียบร้อย KV1 โอ้ มีอีกหนึ่งคัน ที่เดิมครับ โอเค critical hit โดน engine ไปไหนไม่ได้แล้ว ไฟไหม้ด้วยครับ เฮ้ย โอ้โห ได้แค่ฮิต ไม่ตายเหรอ ถามจริง เดี๋ยวขอซ้ำไปที่เดิม โอเค ping ขึ้นครับ ภาพเอ็กซเรย์มาแล้วแต่ว่า Target Destroy เพิ่งขึ้น ยิงที 3-4 สบายๆเลยครับ Panzer 4 โอเคผม mark ก่อนว่ามีตัวอยู่ใน A
BTR-60s with attached infantry, request splash out.
พูม่าขึ้นไปปะทะอยู่กับ tank destroy ข้างบนครับ แต่ว่าเราได้ยินเสียงตรงนี้ เฮ้ย อ๋อโอเคเห็นละ T34 ครับ จิ้มบอกไอ โอเค จิ้มบอกพูม่ามันเห็นพอดีครับ ก็พูม่าเก็บไป เหมือนเพื่อนจะดันเข้าไป A ครับ สปอตข้างหน้า มองไม่เห็นเลย ตรงนี้โล่งหมดแล้วครับ ตรงนั้นมันคืออะไรครับ โอเคซาก ระยะเกือบ300ครับ จิ้มไว้ เฮ้ย ไม่มีมุมยิง โอเค เพื่อนเราโดนระเบิดครับพูม่าที่เข้า A ใช่ปะวะ เออ น่าจะใช่ เห็นแวบๆอยู่ เหมือนมันวิ่งเข้า A อะพูม่า เฮ้ย เสียงข้างหน้าครับ ไหนวะ อยู่ไหนวะ เสียงรถ AA หรือเปล่า AA โซเวียต เห็นควันแวบๆมองไม่เห็นอ้าวโอเค เห็นหัวแล้ว ไม่ใช่ AA ครับ ไอหมอนี่มันห้อยพระ T70 ป่ะ T40 T อะไรสักอย่าง ไหนวะอ๋อโอเค อยู่นิ่งๆ เรียบร้อย เฮ้ยทำไมมันเหมือนปิงปิงวะ มันเหมือนแท้งมันเหมือน Target Destroy ขึ้นช้าๆ T40 เฮ้ย spot อีหยังวะ ชาฟี่ spot เหรอ อ๋อ AMX 13 spot ชาฟี่แหละ แต่เป็นของ ฝรั่งเศส โอเค เห็นหัว โอ้โห ไม่โดน มีแต่คนใส่พระ หลวงพ่อองค์ใดให้มาครับ ยังไง artillery ไปครับ โอเค เพื่อนแตก มีตัวอยู่ใกล้ๆแล้วด้วยครับ ผมได้ยินเสียง พูม่าตายไปแล้วนี่หว่า ถอยก่อน
Bravo 6, this is Falcon 1 standing by to provide close air support, over.
ผมกำลังมองหาอยู่นะ ได้ยินเสียงแล้วแหละ มันมีข้างหน้าเราเนี่ย ทางที่ปืนผมชี้ไปเนี่ย หนึ่งคัน 1หรือ2วะ โอเคเชอร์แมนใน A ครับกำลังเดินมา เห็นหัวโผล่เรียบร้อยหัวแตกครับเชอร์แมน โอเคเห็นอีกคันหนึ่งละ tank destroy ครับ SU tank destroy ของโซเวียตออกมาไหม บอกเพื่อนก่อน ถ้าออกมาเราจะได้ยิง แล้วก็ไอตัวที่อยู่บนเนินมันตายไปยังวะเฮ้ยโอเคยังไม่ตาย ระยะเท่าไหร่วะจำไม่ได้วะ โอ้มองไม่เห็นละ ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเสียงมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขอยิงไอตัวนี้อีกทีหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะหาไม่เจอ
Bravo 6,
โอเคไม่เป็นไรมีตัวดันมาหาเราครับ
We'll move up when you've cleared the area ahead of us.
ไปไหนแล้ววะตัวเนี้ย มีตัวดันมาหาเราอยู่แต่ผมระแวงไอ้ตัวเนี้ย ผมระแวงว่ามันจะมีมุมยิงเรา ไหนว่า tank destroy เอ้ยเอ้ยเห็นแล้วจ้า ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งสิเฮ้ย ไม่รู้ว่าใครจะมีมุมยิงก่อนกันโอเคผมเอา machine gun spot มัน arty ลงไปด้วย โอเคสวย เครื่องบิน ไอตัวตรงนี้โอเคตายแล้วใช่ไหมเนี่ยที่ระเบิดนี่น่าจะใช่ครับ อุ้ยชี้อ่ะ ว่าได้ยินเสียงเหมือน รถถังอเมริกา แล้วมันมีเครื่องบินผ่านมาพอดีผมเลยคิดว่าเป็นเสียงเครื่องบินเลยจะไปมอง ที่ไหนได้เป็นรถถังโดนยิงไปหนึ่งทีครับน่าจะเป็นชาฟี่ น่าจะเป็นเสียงชาฟี่ครับเอาเป็นกลการดู เฮ้ยเห็นละเห็นละ ระเบิดลง ทัพอากาศมันก็จะเล่นเรานะชาฟี่มันก็จะเล่นเรามันน่าจะ spot เราแล้วแหละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนแล้วกู จากไหนวะ โอเคโดน Spitfire โอเคครับก็อยู่ในด่านหิมะครับ ด่านชื่ออะไรไม่รู้ครับจำชื่อด่านไม่เคยจะได้เอาจริงๆนะผมไม่เคยจำหรอก <laughs> ไม่ใช่ว่าจำไม่ได้ไม่เคยจำต่างหาก ก็ด่านนี้ก็มี cap point แค่จุดเดียวเหมือนเดิมครับก็ในความคิดผมเนี่ย คิดว่าด่านไหนที่แบบว่ามี cap point แค่จุดเดียวเนี่ยมันจะเล่นง่ายเป็นพิเศษครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่แล้วก็ไม่ใช่ทุกด่านนะเป็นบางด่าน มันจะเล่นง่ายเป็นพิเศษ เฮ้ยได้ยินเสียงรถครับ ได้ยินเสียงรถ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โอเคข้างหน้าข้างหน้าเชอร์แมนเอ้ยไม่ใช่ T34 โอเค ยังไม่ตายครับไฟไหม้ What โอ้โหยิงเข้าซอกคอเด้งถามจริง โอเคเรียบร้อยครับ M4 กดไปละ เข้าไปยิงจ่อๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไปขวาครับ โอเคทางขวาเหมือนจะมีรถเหมือนกันเหมือนได้ยินเสียง โอเค ยิง Panzer 4H ไปละ เดี๋ยวเราซ้อนเลยครับ โอเคตรงนี้ตัวหนึ่งโอเคยิงไปแล้วครับเดี๋ยวซ้อนเลย โอ้โหหุ่มยามาเลยรถอะไรวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อย แตกหนึ่ง ตรงนู้นล่ะ ผมเห็นข้างหลังมีสปอตอยู่ไม่รู้ว่าตายไปยัง เป็นซิลินยี่ครับรถโอเคข้างหน้าโอ้โห T14 ครับพรีเมียม สุ่มครับผมเอฟเฟกต์มันแบบอลังการเกินมองแทบไม่เห็นนะสุ่มเข้าไปครับ ซิลินยี่รถจีนกับT14 พรีเมียมของอเมริกาฮันแน่มันเห็นเราครับมันเลยมาชาร์จ ก็มาดิครับโผล่มาเลย ก็มาดีครับก็มาดีครับ เขาน่าจะเห็นเราครับเขาเลยมาแบบชาร์จเราอะ แต่ว่าเราเห็นเขาเหมือนกัน ดักมุมตึกครับ โอเคมีเสียงอยู่ครับทางขวา ทางขวาข้างหน้าข้างหน้าน่ะ11 นาฬิกา โอเคดันครับ ดันเรามาดันดองครับตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดันแห่อะไรครับเนี่ย ไหนวะเสียงมันอยู่ใกล้ๆใส่สโคปแล้วหันมองแบบนี้แบบโคตรงงหัวเลย คนต้นไม้ไปก่อน มันผมจะเห็นละ เมื่อกี้ต้นไม้มันบังนะ มันผมจะเห็นแล้วครับ ขวาอะคิลิส เหลืออีกต้นหนึ่งอีก ชนแม่มชนแม่มเลยนี่ บางสายตา โอ้โหฝั่งเราแม่งดันกันแล้วว่ะ อาร์ตี้ไปเลยครับ รถอะไรอะมองไม่เห็น เฮ้ยสองตัวเหรอ โอเคออกไปข้างหน้าแบบ ไม่ค่อย work ว่ะ เดี๋ยวออกไปซ้ายดีกว่าเฮ้ยเชี่ยอย่ายิงผมโอเค ยิงอาคิลิสไปครับโอ้แล้วเอฟเฟกต์มันอลังการจัดเชี่ยถอยไปละ เชี่ยเกือบไป <laughs> เกือบไป เกือบแตกถอยก่อน ผมจะไปทางซ้ายอ่ะเดี๋ยว smoke แล้วไปทางซ้ายดีฝ่า เฮ้ยโอ้โหมาพอดี What เอาอีกแล้วอ่ะ ปืน75ของ Panzer 4มันเจาะอกเข้านะถามจริงโอเคยัดหน้าไป โอ้โหถามจริงเฮ้ยตรงนู้น อะไรวะชาร์จแม่มเลย ตายอย่างวะน่ะ ขอ Digger Mac มันไม่เห็นนะมันหันตูดให้เขาเฉยเลยนะ มาแล้วจ้า T14 พรีเมียมอเมริกาอีกแล้ว โอ้โห กูถามมึงจริงๆนะ ใครเคยดูมั้งกูถามมึงจริงๆโอเคยิงไม่เข้า ใครเคยดูมั้งครับกูถามมึงจริงๆหันแบบนี้ก็สวยดีครับจานเรียบร้อย เฮ้ยเขาเก็บ Digger Mac เปล่าวะโอเคยังไม่ตาย Digger Mac เข้าปืนกลยิง Digger Mac ครับเอ้า ปากศักดิ์สิทธิ์ไงยังไม่ตายปุ๊บตายเลย โอ้โหต้นไม้ที่แข็งแกร่ง ชนไม่ล้ม โอ้เสียงมาข้างหน้าเต็มเลยเฮ้ย โอเคหนึ่งคัน เฮ้ยไม่ใช่หนึ่ง ปืนกลดีครับรออะไรล่ะปืนกลปืนกลเข้าไป เรียบร้อยเอ้ยโอ้ดันเหรอดันเหรอโอ้ยเชี่ยป้อมปืนค้าง มันก็ต้องใช้ความสามารถกันหน่อย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยมีมาอีกตัวหนึ่งครับแต่เสียงอยู่ใกล้ๆตัวหนึ่ง เสียงมาใกล้ว่ะ โอเคอย่าเห็นค่าจงอย่าเห็นค่าสตุก ไม่เห็นโอ้โหดิฟมาเลยนะเรียบร้อย ซัดไป6ตัวครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ gameplay ของเจ้า Panzer 4J ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Panzergranate geladen!